รลายชื่อนะครับเล่นทั้ง2ทีมครับวันนี้สุดคนแรกนันนีมีสมคายเฮเบตตี้ขยับแล้วก็ปั่นโคลนิเปี่ยโอ้โหจนเสาครับโอ้แบบพุ่งไม่ถึงกันด้วยครับโอ้โหเกือบไปนะครับไล่ของเฮเบตตี้โอ้ไปกระแทกเสาออกมานะครับเหลี่ยมขวามือของสมวนนี่เป็นสิ่งที่สุนิเกตเองก็ถือร่างกลับมา ชุมพลเปิดยอดเข้าไปล้นี้ชงให้ลูกคัดลัวดีดลงนินโอ้โหชนคานครับเฮเบตตี้วันนี้ไม่มีดุดในการวางเท้าแล้วแต่ว่าบอลก็ยังมุสาไปชนคานครับโอ้แซบโมนั้นสารภาพแล้วครับไม่ไหวจริงนี่ครับเออแ้วลูกลกษณานี่เป็นโอ้โหชุมมาสัส้นๆเล่นกันเปิดเข้าไปข้างในโฉบประมงลูกนี้โอ้โหเวนทอ กับอภิวัฒน่าสับสนแล้วครับไม่ไม่มีใครเข้าไปเล่นสักคนนะครับไปปล่อยแฮนด์พอนเร็วมากเหมือนกันนะครับวัชตตี้ปั่นลูกนี้มาแล้วก็โอ้โหไม่ต้องกรอบครับแต่แซมบูลกลือกแน่นอนนะครับบอลลูกดิ้งจากซ้ายของแบตตี้แบบนี้นี่ร่วงเลยครับยันชุมพลอุตสิ์ยังให้เล่นต่อได้ครับได้เปรียบอยู่เลือปั่นเข้ามาแล้วโอ้โหโชว์ไปนิดเดียวครับตัวดนครับ พอชุมชัยยอดวางหน้าล,นลูกของโคกเช็ดต่อไปลุคัสถึงด้วยตาคุรับเบียดกันลูกนี้ล้มลงไปอ้เอาเสียจุดโทษครับโอ้โหต้ดดสพอนมาไปเสียท่าใบไปเหลืองด้วยครับเขาอยู่ในจังหวะไม่ได้ถึงแบบรายด้วยนะครับแต่โอ้โหเข้าไปช้ากว่าจากลูคัสครับมองตั้งไปแต่ต้นสพอนเองก็ด,ดูดดแล้วเข้ามา แล้วก็ยิงเลี้ยวโอ้โหรอดขาไปนิดเดียวครับโอ้แซมมวลปอครับเกือบจะเซฟได้แต่ก็1-0ครับราชบุรีโอ้ไปถูกทางแล้วคือยิงไม่ได้ห่างลางประตูเท่าหา์ไใเดรต่ลูกนี้เน้นเอาหนักหนักค้าแล้บอลนเน,นี่ยจริงยังอยู่ผสมใช้ครับก็ยิงได้เหมือนกันยิงเองก็ปั่นโคงมาเสาแรกยังพาไว้ได้ครับแซมมวล ชุมพลสาดขึ้นแมงหน้าลูกคัดชงมาดีมากครับยันนิกอาครับพื้นที่มียอดกลับมาลูกคัดโม่งลรกนี้ปัดไว้ได้ครับสมุทรปกริ์แฮมอู้ยการเชื่อมกันต่อบอลข้างหน้านี้น่ากลัวครับราชบุรีโอ้เล่นกันแค่2คนเองนะครับแล้วให้มามั่นยำจริงจริงครับบอลลากหยอดมาตามช่องสวยครับแล้วยิงหนามับจนเสาอีกครับโอ้โหยันนิกว่า ยกกมาใหม่บอลฉลับแล้วออกหลังครับเป็นลูกต้องไปแล้วลูกนี้นี่ขยกตามมายิงได้เลยนะครับอัดดีขึ้นมาเป็นแผงครับเปิดทลุกขึ้นมาแตะไว้ไดยุทธนาบอลกระชอกจับบอลคุบิยิงข้ามคานครับโอ้โหให้บอลยัดมาดีนะครับยุทธนาก็พักดีครับลูกนี้เนี่ยไปไปติดที่เอกลักษณ์แล้วตัดเข้าในยุทธนาหลกับมาบอลคุบิฝาสุดวาสุดไม่เห็นครับคืนกับมาหลังชีวัตร กีรวัตรยิงเลยครับไ่ตรงกรอบโอ้โหโโโขาดจังหวะสุดท้ายจริงๆครับสีสเกตร,รึ่งหลังก็พยายามเต็มที่สีสเกตยังมีโอกาสที่จะรักษาสติไม่แพ้ในบ้านครับเปิดเข้ามาแล้วคู่นี้เรียบร้อยครับโอ้โหหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับทุกนีบ่งจิตขาดมา่าพูดถึงรรชาติครับไม่ทันขาดทำมาแล้วครับหนึ่งตหนึ่ง ทำมาได้ยอดเยียมสถิติไม่แพ้ใครในบ้านโดยไม่ได้ต่อไปไม่ล้ำหน้านะครับการยืนตำแหน่งของผู้โดยนอยู่ในแนวเดินกับกองหลังราชบุรีอยู่แล้วแล้วโอ้โหดูโรซิมี่ให้บทน้ำหนักดีมากๆครับจ่ายยัดเข้าหาตัวเลยเป่าไลยฉันเลยครับสีสเกตเอฟซีก็เปิดบ้านเสมอกับราชบุบรีวิปพรเอฟซีครับหนึ่งประตูต่อนหนึ่งว่าตีเสมอได้ทันเวลานะครับสำหรับทางสีสเกตกเแม้ว่าจะเสียสถิติชนะรวดในบ้านแต่อย่างน้อยวันนี้ก็รอดพ้นจากความแพ้มาได้เนื่องจากว่า เป็นทางฝั่งทีมเยือนราชบุรีนะครับที่ได้จุดโทษในช่วงครึ่งลัครึ่งแรกของเทปตี้เฟร์นันเดสให้ทางทีมเยือนบุกมานำก่อน1-0นก่อนที่ทางศรีเกตจะมาเร่งเครื่องแล้วก็ทำได้สำเร็จในช่วงครึเวลาการแข่งขันครึ่งหลังเนี่ยครับอุดมสวรชาติมงจะเจาะเข้าไปก็ทำให้แปลงไปทีนั้นหนึ่งคะแนนครับตอนนี้ทั้งสองทีมเล่นไปแล้วทีมละสิบนัดน,นะครับทางศรีเกตเก็บเพิ่มเป็น14แตม้มส่วนราชบุรีเก็บเพิ่มเป็น17ตแต้มก็ต้องไปลุ้นเรื่องของการ ในอันดับไหนของตารางอีกทีหนึง่งดูจากผลการแข่นขงนูดอื่นด้วยกลางสัปดาห์ครับพุทธที่11พฤษภาคมนี้ทางราชบุรีมีคิวเล่นในบ้านพบชลบุรีในขณะที่ศรีสะเกดต,ต้องบุกไป